สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิป ฮานอยรวมนะครับผมรวมห้าฮานอยของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนที่จะไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอให้เฮงรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับ มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ก่อนที่ไปดูของวันที่ สิบเจ็ด มาดูผลของวันที่ สิบหก ก่อนนะครับผม วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับผม แตกไป สิบเก้า เด้งนะครับผม ตัวรูด นะครับ เข้ารูด สิบเจ็ด เอ้ย สิบเอ็ด ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครั้งครับผม เข้าตัวเจาะ แปด ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด คู่นะครับผม รวมทั้งหมดแตกไป สิบเก้า เด้งนะครับผม ยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับช่องเลขนาคราชด้วยครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ มาดูตัวเลขของวันที่ สิบเจ็ด เลยครับผม สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ช่องเลขนาคราชนะครับ รวม ห้า ฮานอย เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ วี ไอ พี เฉพาะกิจ เลขนาคราชวางรูดไว้ที่ สี่ นะครับผม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด เน้นไปที่ สี่ เจ็ด กับ สี่ แปด นะครับผม กาชาดนะครับผมเลขนาคราชให้รูดไปที่ แปด นะครับ แปด เจ็ด แปด หก แปด ห้า แปด สี่ นะครับผม ก็ เน้นไปที่ แปด เจ็ด กับ แปด สี่ นะครับ พิเศษวางรูดไว้ที่ ห้า ครับผม จับคู่ ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด เน้นไปที่ ห้า หก กับ ห้า แปด นะครับผม ปกติวางรูดไว้ที่ หก นะครับ หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด เน้นไปที่ หก ห้า กับ หก เจ็ด ครับผม ส่วน วี ไอ พี วางรูดไว้ที่ เจ็ด นะครับผม จับคู่ที่ เจ็ด แปด เจ็ด หก เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ เน้นไปที่ เจ็ด แปด กับ เจ็ด ห้า นะครับผม ก็หวังว่า เอฟ ซี นะครับของเลขช่องเลขนาคราชนะครับผมจะมีโชคมีลาภนะครับ ทุกวันนะครับผมมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับผมร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผมมีพี่มีน้องมีเพื่อนมีฝูง ก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้เขากด นะครับกดติดตามช่องเลขนาคราชนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจแก่ช่องนะครับผม ขอให้รวยๆกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ